เพื่อนๆทุกท่านนะครับพระพุทโธบรรจุอัฐิรุ่นยกฐานะเนี่ยเปิดจองมาก็ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วเนาะก็วันนี้วันที่ 4 พรุ่งนี้วันที่ 5 จะเป็นวันจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกวาระที่ 3 นะครับและพรุ่งนี้ปิดจองแล้วนะครับถ้าท่านอยากจะจองพระพุทโธบรรจุอัฐิรุ่นยกฐานะคุณย่าบุญเรือนนะครับราคา 999 บาทท่านต้องจองแล้วนะครับไม่จองไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้กำลังโอ้โหทีมงานกำลังเซตระบบทุกอย่างรีบจองเข้ามานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ทันแล้วไม่มีการเปิดจองย้อนหลังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องจองวันนี้นะครับจองเลยเห็นคลิปตอนไหนจองตอนนั้นเลยนะครับหลังจากวันที่ 5 เมษาหลังจากมหาพุทธาภิเษกเสร็จแล้วไม่มีการเปิดจองยุติทุกช่องทางนะครับเพราะฉะนั้นจองตอนนี้จองเข้ามาเลยครับ Line Official T Shop สามารถสั่งจองทันทีและพรุ่งนี้ไม่มี Walk In แล้วนะตอนนี้เราปิด Walk In แล้วแต่ว่าโซเชียลยังได้อยู่ถึงวันที่ 5 เมษาหลังจากนั้นเราจบการจองแล้วนะครับเราไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีบจองนะครับ